เออ
วันนี้นะครับผมพามาอัปเดตรถบ้านพี่กำพลนะครับ มีรถเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ
ไป
อ่าเอาเข้ามาใหม่ก่อนไหมครับ หรือว่า
เอาแต่ละคันอะไรก็ได้
เอา
มาใหม่ก็มีหน่อยมี อาร์ ซี สีแดงๆข้างหลัง เดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก็
อืม
เอ็น เอส อาร์ ที่เราคุ้นเคยนะครับ ยังไม่อ่อนนะครับ
อยู่นานแล้ว
อยู่นานแล้ว รอคนมาเป็นเจ้าของอยู่นะครับ รอเนื้อคู่คันนี้
เออ เบาๆคันนี้มีเอกสารครบ
ครับคันนี้เอกสารครบราคาไม่แพงครับ
ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่น
นี่คันนี้ด้วย
คันนี้อ่า อาร์ ซี ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ อันนี้เมตรร้อย
อันนี้เมตรร้อยเนาะ
นี่กุญแจนี่ เป็นพวงเลยนี่
สตาร์ทติดไหมพี่คันนี้
เตียดลองดูนี่
อ่า
อ่านดูก็ได้พวงสีขาวๆมั้งเมตรร้อยหน่อยไหม
นี่ครับมีกุญแจทำมาให้ครบทุก
ลองลองสตาร์ทดู
ดวงนะครับ อันนี้ใช่ไหม
สีขาวอ่ะ เมตรร้อยไหมเขียนเมตรร้อยไหม
อ่า น่าจะเมียดร้อยแล้วแหละ
เออ
ก็ดูง่ายดีนะครับ
นี่พวงกุญแจจัดมาให้เลย
อ่า เดี๋ยวนะมันสตาร์ทขอถอยนิดนึง
อืม
แบบไม่ต้องไม่ต้องบิดเลย นี่ไม่บิดนะครับเนี่ย แบบ
คันนี้ก็เอกสารครบ พร้อมเอาไปโอนได้
เออ เครื่องนิ่มๆนะครับ
เบิ้ลเบิ้ลให้ฟังหน่อย
ใครชอบ เบิ้ลฟัง
ลองขี่ก็ได้เด้
เอา
ชวด
ลองขี่ให้ดูเลยคันใหม่นะคันใหม่คันนี้ไม่เคยขี่ครับ
รถแม่บ้าน รถแม่บ้าน
เผื่อคุณแม่บ้านสนใจนะครับผมเดี๋ยวขี่ถึงหน้าปากซอยนี่พอ
ไม่ต้องไปไกล ไม่ต้องไปไกล เออบาย เบิ้ลเลย อ่านี่ครับ ประมาณนี้ละ ลองชิวๆ
ไม่ไกลไม่ไกล
เออไม่ต้องขี่แรง
พอได้ขี่พอได้ขี่ จอดที่เดียวจอดที่เดียว
เออ เอา
เอ้ยดีดีดี ขี่ได้ครับผม
ทำเครื่องมาใหม่ดีๆอยู่ ขี่ดีขี่ดี ไอ้สองคันนั้นนั่นจอดนานแล้วเป็นซากอยู่ยังไม่ติด
คันนี้ ยังไม่ติด
อากิล่ากับเอคิตตันเนี่ย
สองคันนี้ยังไม่ติดนะครับ
อืม
ถ้ารับได้ก็สภาพนี้เอาไปซ่อมอย่างเดียว
ไปเป็นอะไร
นะครับ
อันนี้ติดนี่เบล
เบลสองคันนี้ติด
ใช่
โอ้สวยนะครับเนี่ย
อันนี้
นิ่มๆเลยเคยขี่อยู่ใช่ไหม
โอเคโอเคสตาร์ทให้ฟังหน่อยวันนี้มีกุญแจ
เออ
สีน้ำเงินมั้งเบลสีน้ำเงิน
ได้ได้โปรโมทกุญแจนี่นี่ครับอ่า
เออเนี่ยแหละ
อันนี้มันเรเดอร์
ใช่ไหมเออสีน้ำเงินอีกอันนึง
เรเดอร์ เออนี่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 
อืม
นี่
เอาลองดูลองดู
เดี๋ยวลองให้ดูนะครับผม ไหนๆก็ได้มา warm เครื่องแล้ววันนี้ ขอ warm เครื่องหน่อยแล้วกัน มัน
ได้ไหม
เออได้ได้ได้ต้องใช้เลย
เออไม่ต้องเบิ้ลนะไม่ต้องเบิ้ล
มันต้องไม่เบิ้ลนะครับเนี่ยเครื่องอุ้ยอุ้ย
เอาใหม่ <laughs> ตามสภาพตามสภาพ
อืม ขาไปโดนโทษทีนะครับ
<laughs> เดี๋ยวก็เอาไป
เดี๋ยวค่อยเอาอะไรมาล็อก ไม่เบิ้ลนะครับเนี่ย
อืม
เนาะ
เออเอาไหมเอาไหมน้ำมันน้อยหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ
เปิดโช้คก็ได้ถ้ามันไม่ติด
เปิดโชว์นิดนึง
เออ เอ๊ะสงสัยมันไม่ เออ
เอาเดี๋ยวทดสอบหน่อย อ๋อได้ไหมเนี่ย
มันมีคาร์ดเนี่ย
มีคาร์ดเหรอ
มีคาร์ดมีคาร์ด
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย ได้หมดละ เอา โอ้ย ต้องหัวเกิดเหรอ
โอ้มันปล่อยปล่อยคาร์ดเยอะจังวะ
มันขี่ดีอยู่พี่ก็ขี่อยู่เนี่ย
ได้อยู่
อ่าดูกันอื่นชม ชมกันอื่นพอแล้วกันนะครับ นี่แหละ มีประมาณนี้นะครับอันนี้คันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับเบล คันนี้ก็ติดอยู่เครื่องติด มีเทน่านะครับ เคยลงแล้วมีเจ้าของแล้ว ลีเดอร์ก็มีเจ้าของแล้ว
เดี๋ยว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 
<laughs> เอาจอดข้างๆกันก็ได้จอดนั่นแหละอืม
อันนี้นะเอาอันนี้นะ
จอดนี่แหละ
อันนี้มันเกียร์ว่างแล้วใช่ไหมพี่
ปิดเลย
อ๋อมันว่างแล้วมันว่างแล้ว
เออประมาณนี้
ได้นะครับได้ ได้คือได้นะครับ ไม่ต้องไปถามหาความหมายมากมาย
<laughs>
ได้ก็คือได้ คันนี้เหรอครับติดไหมครับ
คันนี้ก็ติดเหมือนกัน
คันนี้ก็ติดเอา
อืม
ลองไหมลองไหม เดี๋ยวคนไม่เชื่อในสภาพรถเก่ารถเก่าพอได้ขี่ไปนา คัดดอกไหนครับพี่
เผื่อมีใครอยากไปปั้นแดงๆอ่ะสีแดงเบล เบลสีแดง
แดง เบลแดงอ๋อนี่เด
เออนั่นแหละ
โอ้ ทำกุญแจไว้ดูง่ายนะผม
นี่ ซื้อมาใหม่สั่งมาร้อยกว่าบาท
เออ เออร้อยกว่าบาท
ได้ประมาณสามสิบชิ้นนี่แหละ
คุ้มคุ้ม
อันนี้ก็ไม่ต้องเบิ้ลนะ
ไม่ต้องเบิ้ลนะไม่ต้องเปิดโชว์นะ
เออ
มันไม่มีโชว์ไง
มี ไม่มีคันนี้
เปิดไม่ได้คันนี้เปิดโชว์ไม่ได้นะครับ
ต้องเปิด
เอาแบบสภาพจริงให้ดูเลยนะครับ เอ้ย ไม่มีหอบไม่มีเหินอันนี้มีคาร์ดนะมีคาร์ดด้วย
ควันเยอะกันเนี้ยเออเหมือนกันเหมือนกันนั่นแหละเออเอา
เอาไม่ไม่ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง สตาร์ทให้ดูเฉยๆวันนี้ เดี๋ยวมันจะกินเวลา
ควันเยอะหน่อย เอาไปปั้นเอา
ได้นะครับได้ขับได้แน่นอนผมลองแล้วเบลก็ขับสนุกนะครับ
เทน่าก็ติดเทน่า
คันนี้เทน่า
เทน่าก็สีดำพวงสีดำ
สีดำหมดพี่ พวงสีดำเทน่าอ๋อนี่เด้เห็นเลย หาง่ายครับฮะ
อันนี้เสียงเพราะ เสียงหวาน
เดี๋ยว ให้ดูนะ
ชอบเสียงเทน่าคันนี้มาก
ไงใช่วะต้องลองแล้ว โอ้ เออว่ะ
เออ
เท่ดีอะ
เบิ้ลเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย
เออ
เอ อ
ต้องสองจังหวะเท่านั้นนะครับถึงจะมีเสียงเงี้ย เออ
เออประมาณนี้
เอาปิดประมาณนี้แล้วกัน
อันนี้
ให้ดูเสียงเฉย
นี่คันต่อไป
เรามาทดสอบเสียงกันนะ
ให้รู้แค่ว่าติดก็พอละ
<laughs> เดี๋ยวถ้าอยากขี่มาลองขี่เอาเองนะครับผม
เออ อันนี้สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
ใครสนใจ สีน้ำเงินอ่า
ของสีน้ำเงิน ลีดเดอร์นั่นแหละมั้งนะ
อ่านี่ไงเจอละ
อืม
หาง่ายครับหาง่าย แยกสีไว้ชัดเจนสีตามรถเลยใช่ไหมครับ
<laughs> สีตามรถเลย
<laughs> เออเข้าใจทำนะ
<laughs> จะได้ จะได้จำง่ายๆ
เออ
อันนี้ก็ติด
เอาเลยอู้ขาเจียมขาตั้นสูง
อืมอันนี้แรงไงเนี่ยร้อยยี่สิบห้ารุ่นเนี้ยเออร้อยยี่สิบ
อู้ โอ้เสียงหอบหอบดีอะ ทรงทรงมันเหมือนกับโซนิกเลยนะครับถ้าเกิดคนขับโซนิกจะรู้เลยว่ามันทรงเดียวกันนะ
มีคนชอบอยู่วะ
เออ ใครชอบแบบสไตล์โซนิกนะครับผม ความรู้สึกเดียวกันเลยผมบอกเลยคันนี้ เอาเอาเป็นว่าอย่างเดี๋ยวค่อยลองขี่แล้วกัน ลองทดสอบคันแดงนี่ก่อนคันแดงนี่ติดไหมพี่
ติดติด
เอา
สีแดง
สีแดงเหมือนกัน
ฝั่งสีแดง
สีแดง อาร์ ซี สีแดงครับผม
เออนี่แหละ แต่ทำบล็อกกุญแจมาให้ใหม่แล้วตัวเนี้ย มีกุญแจสองดอก
เออกุญแจมันใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย
อืมเพิ่งทำให้
ใหม่ๆเลย
นี่เปลี่ยนบล็อกให้ใหม่อันเก่ามัน
อ่า
ใช้ไม่ได้แล้ว
ขันง่ายครับ
แต่คันนี้ขาสตาร์ทเชื่อมมา
นี่ตรงไหนนี่พี่เชื่อมนี่นี้ใช่ไหม
ไม่ไม่
อ๋อตรงนี้เชื่อม
ข้างล่าง
เชื่อมแต่ก็ไม่มีปัญหานะ
อืม เอาไว้ใช้งาน
อุ้ยมัน
ไม่เน้นอะไรมากมาย
มันชิดเกินไป ไม่ต้องเบิ้ลเลยนะ
เออ
เพียวๆเลยนะครับ
เกือบคู่ใหญ่ไปว่าเกือบเนี่ย
อืมเดี๋ยวเปลี่ยน
<laughs>
เอานี่ฟังเสียงนะครับเดี๋ยวลองเบิ้ลให้ดูนะครับ อ่า
พอได้ใช้
ใครสาวก อาร์ ซี นะครับ
โน้ต้องลองคันนั้นเลยหน่อย
ฮะ
วิบาก
วิบากเหรอ เดี๋ยวลองวิบากให้ดูนะครับ วิบากวิบากเดี๋ยวทดสอบวิบากนะครับผม นี่ของแท้
แรงแรง
ตัวแรง
อืม
เดี๋ยวคันนี้ขับให้ดูเลย สำหรับสาวกวิบาก สีไหนนะพี่
เยี่ยมเงินนะ
น้ำเงินเหมือนกัน
ไม่ไม่มีอันนี้ไม่มีกุญแจ
อันนี้ไม่มีกุญแจไม่ต้องใช้กุญแจเลย
เออเอามาอันนี้มา ต้องใช้กุญแจเปิดสวิตช์เลย
นี่ป่ะ
เออสวิตช์ on นี่ สีแดงนี่
อ่อนแล้วก็ไปเลยนะ
ไปเลย
โอ้มันสูงนะ คาร์ดนะพี่เนาะ
ขาดขาด
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปไกลๆก่อนเดี๋ยวมันจะพุ่งตรงนี้ โอ้ขาไม่ถึง
<laughs> ยันรถ
อืม
ขี่อ้อมมานี่แล้วเนาะ
ฮะ
ขี่อ้อมป่าไปเลยแล้วเนาะ
อ้อมเปล่าเลยวะ
มันลุยได้อยู่แล้ว
เอาตาเลยเนาะต้องกำคานไหมครับ
ไม่ต้อง สตาร์ทเลย
อ๋อ
อืม
ไม่ต้องกดอ๋อกดสตาร์ทนี้เหมือนเดิม มันมัน เอา
เบิ้ลๆหน่อย
อืมเดี๋ยวนะ
ระวังนะแข้งแตกนะ
อู้ท่อระเบิดไปทีนึง เดี๋ยวเอา
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว ขออภัยครับขออภัย
ว่างหรือยังเครื่องเอเกียร์ว่างหรือยัง
ฮะ ว่างอยู่นะครับเมื่อกี้ไม่ได้ว่าง
ไม่ว่างงั้น
ว้า
เหยียบลงสุดแล้วก็ต่อขึ้นนิดนึง ต่อขึ้น นิดเดียว
ได้ไหม
ไม่น่าได้ฟังเสียงมันยังไม่ได้เออเหยียบลงนิดนึง ต่อขึ้น โอ้ยส่งบ่คือเลยนะ
มัน
เหยียบลงให้สุดแล้วก็ต่อขึ้นนิดนึง มามาเดี๋ยวทำให้บ้าง โอ้ย
ยังไงเนี่ยผมไม่ชอบไอ้คาร์ดตรงนี้แหละ ไอ้ต่อขึ้นนิดนึงมันไม่มันไม่โดดนะ
เหยียบลงสุดแล้วก็ต่อขึ้นนิดนึง
นะ
ฟังเสียงไม่ได้บ้างแน่พี่ทำเอง เอา มาถ่าย ตากล้อง
เปลี่ยนกันถ่ายทีนี้
<laughs> ไปเอา ดูดูรถไปก่อน
เดี๋ยว รอจังหวะที่ พี่กำพลสตาร์ทกันนะ
นี่รถคาร์ดเนี่ยมันต้องเหยียบลงสุด เหยียบลงสุดปุ๊บ แล้วก็
อ่า อืม
นี่เห็นว่าเนี่ย ฟังเสียงเก๊กนิดนึงก็จะได้
มันจะคิกนิดนึงนะ
ไม่ได้
มันต้องเบิ้ลตลอด
ไม่ไม่คาด ไม่รู้
วันนี้งอแง
ว่าไงขี่อยู่ทุกวัน
จะโชว์ไม่ได้โชว์
ว่ามัน มันมาจูนนี่ยังเหรียญมาเล็กหน่อย
ไปเลย มันซูมได้ไหมเนี่ย
เอาเท่านี้แหละ
มันซูมยังไง
<laughs> โอ้ไม่ได้ไม่ได้ เบรกก็ไม่ค่อยดีเลย
อืม เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปซ่อมก่อนแล้วกัน
เอาตามสภาพนี้ละ
ไม่ไม่ให้มันดับไหม
มันเอาไปขี่เล่นแล้วมันไปตั้งนั่นตั้งนี่เล่น
ใครไปตั้ง
ทางเปานี่
ไปตั้งทำไม
ไม่รู้ไปจูนเสียสร้างนะสร้างหน่อย
โอ้
<laughs> ปั่นเด็กปั่น เกียร์น่าจะเป็นเกียร์วนว่ะตัวนี้ เกียร์วนเกียร์วน
อืม
วนไปจนสุดเลย
ครับ
เอาเผื่อคนชอบ ว่ากันไป
ครับ
ไปมาไปต่อ
อ่ะ
เอามันหยุดหรือยังนี่
ยังต่อเนื่อง
โอ้ ทำไมมันไม่ขึ้นฝั่งนี้วะ
เออมันมันขึ้นพี่มันขึ้นเวลาตรงนี้
ใช่ไหม
ใช่
ไปไป คันไหนต่อคันนี้ล่ะเวฟคันนี้นี่
เอา อะไรของตัวเอง คันเหลืองคันเหลืองยังไม่ได้ชุ
<laughs> คันเหลืองคันเหลือง
อ๋อ
เอา
คันเหลืองนี่ติดไหมพี่
คันเหลืองไม่ติด
ยังไม่ติดนะ
คนถามมาเยอะมากแต่มันไม่ใช่เครื่องของมัน
แล้วอนาคตนี่จะไปเปลี่ยนเป็นเครื่องอะไรนะคันนี้
น่าจะ แล้วแต่หาได้แต่ที่แรกว่าจะใส่เครื่องเวฟแซดไม่รู้จะโอเคไหม
เว็บแซดดิ
ดูก่อน
ที่เขาบอกว่าอะไรเครื่อง R อะไรนะที่ไอคนที่ที่แกมาวันนั้น
ซี บี อาร์ ว่ะ
ไม่ไม่เครื่อง R อะไรที่ที่ว่ามันโครงเดียวกันกับตัวมันนะ
เครื่อง ไม่รู้ใส่ตัวไหนนะมั้ง
เดี๋ยวค่อยไปดูนะ
ลีเดอร์ว่ะ เอา คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนเผื่อใครสนใจก็เข้ามาชมได้
ครับ
นี่ครับตามนี้อัปเดตให้ดู
อัปเดตละ
เดี๋ยว
สตาร์ทให้ดูด้วยวันนี้ ติดถ้าเป็นส่วนใหญ่ไม่มีถ้าไม่ติดเลย มีแค่นี้ยังไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ซ่อม ต้องไปเปลี่ยนเครื่องนะครับ
ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับ
นะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ฝากช่องเจ้าพ่อรถเก่าด้วยนะครับ ทุกช่องทาง
อย่าลืมครับ